อาลีส อาลีสทำอะไรเอ่ย อาลีสบอกเลขแต่ลูก บอกตัวไหนคะ
โอเค
โอเค โอเค ทำมือด้วยสิคะ โอเค ฮะ โอเค อะไรล่ะคะ ฮะ โอเคพะนะเพิ่นว่าโอเคพะนะ อีกสีหนึ่งไปไหนหมดให้มาเอาอีกไหมคู่มันดา is not ein คุ
โอ้
โอ้นายพะนะเรียกยายสิคะ ยาย เรียกสิ ยาย เรียกเร็ว เรียกตาก็ได้ตา อ่ะเต่าสิเต่าอยู่ไหนเต่า
这些，
ฮะ
这
อะไร
这是。
อาลีจะให้ตัวไหนเอ่ย ตัวไหนคะลูก อาลิสพูดไม่ค่อยเก่งเลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมไม่พูดกับมาม่าเลย ฮะ มานั่งวาดรูปอยู่ในเสเต้นเหรอลูกฮะ หี อาลิสจะไปกินข้าวเหรอลูก ทำไมว่าเขา อาลิสกินข้าวเหรอ เขา
อาจจะไหน
ฮะ อาลิสหิวข้าวเหรอ ทำไมบอกว่าเขา
อัพ
พูดว่าข้าวสิลูกข้าว
加油！
ข้าว พูดสิข้าว หนูไปบอกว่าเขาจังได อลิสสวัสดีค่ะสวยๆก่อน อลิสสวัสดีค่ะก่อนมาม่าพาทำเร็ว สวัสดีค่ะกันเลยมา สวัสดีค่ะเร็วๆ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
ไง
อ้าว
ป๊าป๊า
ทำไมเป็นงั้นซะล่ะ ฮะ
โอ้ดิไหน
ไม่น่ารักเลย ไม่สวัสดีท่านผู้ชมอ่ะ ไม่น่ารักเลยลูก
สกอยไหน
บอกสิคะ อลิสมานั่งวาดรูปในเต็นท์นะคะ
มาม่า
เห็นไหมคะเนี่ย อลิสมานั่งวาดรูป อ่ะ bye bye ก็ได้ อ่ะ bye bye ถ้างั้น bye bye ก่อน bye bye เดี๋ยวเราจะไปละ bye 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 เออ
อื
เก่งจังเลย ตบมือเลยทีนี้ตบมือ ตบมือ bye bye จุ๊บ
อื
เอ
ม
อ ไปแล้วค่ะ
อื
เออ
ม
ขยันทำจริงๆ